สวัสดีครับ สวัสดีนะนะนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ทริป นาเบิร์ดอีกแล้วนะครับ วันนี้มาตก ที่นะครับ บ่อแถวราชสาส์นนะครับ แถวอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ บ่อก็ครับห้าสิบไร่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ นักกีฬาห้าสิบคนนะครับ ค่าคันแปดร้อยบาทนะครับ ไม่มีข้าวไม่มีน้ำนะครับ ลักษณะบ่อนะครับ ก็เป็นปลานะครับ ที่เขาเคยวิทย์ไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ เรียกแบบประมาณปลาช่อนวังนะครับ ก็มีปลาเก่าค้างบ่อด้วยครับ ปลาช่อนก็ ก็ไซส์ใหญ่อยู่นะ บ่อปีหนึ่งนะครับ เขาไม่เคยวิทย์เลยนะครับ มีปลากระพงด้วยนะครับ น้ำมันน่าจะมีปลากระพงค้างอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ปลาที่ออกได้ก็มีปลาบู่ปลาช่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะรวยหรือไม่รวยนะ วันนี้อยู่ประมาณกลางๆบ่อ ห้าสิบไร่มันก็จะไล่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนบ่อร้อยไร่เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ยากมากนะครับสำหรับผมนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เริ่มตกเริ่มตกเจ็ดโมงยี่สิบนะครับ ก็อุปกรณ์ก็เตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวรอดูนะครับว่าวันนี้จะรวยหรือไม่รวยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดซับติดตามให้ด้วยนะครับ ผมกลับมาแล้วมันแน่นอน เดี๋ยวที่ใช้วันนี้ครับ เป็นปลายางนะ ทรงซีแมน หัวเจ็ดนะครับ หัวเจ็ด ก็ปลามันจะค่อนข้างที่เป็นปลาธรรมชาตินะครับ ก็เลยลองใช้ปลา ปลายางดูนะครับว่าเป็นยังไง อ่ะ ใกล้เวลาละ เดี๋ยวรอดูครับ เริ่มครับ ไม้แรกนะ ดูดิเป็นไงครับ อือหือ มึงเดชโดนใกล้ๆนะครับ มึงเดช ไม่โดนครับ ไม้แรก ยังไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะครับ ยังขึ้นปะปลายครับ หัวบ่อขึ้นดีนะ อ่า มันกัดแปลกๆนะครับ มันกัดแปลกๆนะครับ มันแท็บ มันแท็บ มันแท็บอย่างกับปลากระพงเลย มันแท็บเนี่ย โอ้ยครับ เดชครับ มันเดชอย่างหมานะ มันเดช แท็บๆนี่เหมือนจะเป็นปลาปลาบู่หรือเปล่าครับ ลองเปลี่ยนสีดูครับ เหน็บเหน็บหน่อยครับมันชอบไปพันนะ
เอานี่ โจโจถามอยู่ว่าบางเดสโดนปลายัง ยกเลยยกดูหน่อยยกดูหน่อยดิเออจะได้รู้ว่าเออนี่บอกนี่ ตกง่ายหาปลาช่อน เนี่ยปลาช่อนไอ้โจเนี่ยปลาช่อนเนี่ย ปลาช่อนเนี่ยปลาช่อนดิ ง่ายหายเนาะ ตัวด้วย ลิ้นโดนยัง
ยังแท็บมันแท็บ นี่ครับมาแล้ว เฮ้ยกระพง <laughs> ว่าแล้วมันแท็บๆนะครับกระพง กระพงเราไม่ได้นะครับเราต้องปล่อยครับ นี่ครับกระพง กระพงไม่กัด อืม ได้อยู่บางตัวน้อยนึง อืม ครับ รอดรอดแหละรอด
ให้หลังแบงพี่ด้วยมิ้นเดี๋ยวยกปลาหน่อย ยกปลาเข้ากล้องหน่อยนี่
นะครับ
นะครับ
ครึ่งโลครับครึ่งโล ถึงว่าไม่รู้ นะเก็บปลาครับ ไปกันต่อ กัดเบานะ นึกว่าติดดินข้างล่าง ตัวนี้ไซส์ดี ตัวนี้ไซส์ดี เฮ้ยแค่แค่หลุด gripper หลุด
อันนะสวิงเนี่ยนะเดี๋ยวหัก
ได้ครับน่าชะลอ แค่ขอบคุณครับ ตัวนี้ไซส์ดีนะ ตัวนี้ไซส์ดี ดันโล เก็บตังครับ ไปกันต่อ
จอดกันแล้วปะจอด
จอน อ๋อ นะครับ กัดแรปเตอร์นะ กินเต็มหัวเลย เมื่อกี้ก็ได้ปลาครับแต่สายขาดไม่ตกนานสายเปื่อยนะครับ ไม่บอกนะว่ายี่ห้ออะไรนะครับ โอเคครับเก็บปลาก่อนครับ ไปดูกันต่อนะครับ กว่าจะได้ตัวที่สามสิบโมง นี่ครับ เหยื่อ พังแล้วพังอีกนะ ด็อกเตอร์ เมื่อกี้ เสียแรมเพจไปตัวนึง สายเปื่อยครับ หน้าตัวใหญ่ด้วยครับ ครับมาอีกตัวครับ มาเอบินะครับกินเต็มลำนะครับ ตีแล้วกอขมิบตูดรอได้เลยครับสโลแกนพี่เดียวนะครับ โอ้โหดูมันกินนะตัวแค่นี้นะ ให้ดูไซส์ก่อนแล้วกันนะ นะไซส์ก็ประมาณนี้นะ โอเคเก็บป้างนะครับ ก็เนี่ยครับ มาเอบินะครับติดใบหลิวไปหน่อยนะครับ หัวสิบ ดูกันต่อ สายช็อกเป็นรอยนิดหน่อยได้อยู่ ปลามันก็ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงจะครึ่งครับ ปลามันก็ ขึ้นเรื่อยๆนะแต่มันจิบเยอะครับแต่มันไม่ไม่ค่อยกินนะครับ ถ้ามันจะกัดมันก็กัดเลยครับ ตีจิบไม่ไม่ไม่ค่อยกินนะครับไม่ค่อยได้ตัว มันตื้อตื้อหน่อยครับ มันเหมือนกับว่าอากาศมันร้อนปลามันลงดินแล้วนะครับ ปลามันลงพื้นนะ ก็เลยใช้หัวหนักๆดูแล้วติดใบเหลียวไปหน่อยก็โดนเลย อ่ะ ขยับมาท้ายบ่อครับ กลางบ่อเงียบครับท้ายบ่อก็เงียบครับมาเดินเล่นนะ เผื่อฟุกเผื่อฟุก เงียบกริบ กลับมายืนที่เดิมนะครับกลางบ่อ อากาศมันร้อนนะครับปลา มันไม่กัดเลยนะครับ ปลามันลงข้างล่างเลย คนก็ร้อนครับอย่าว่าแต่ปลาเลย บ่ายสาม บ่ายสามครึ่งครับจะสี่โมงแล้ว อีกยี่สิบนาทีครับสี่โมง
เร่งสเต็ปใหญ่ยิ่งเร่งยิ่งไม่กัดอ่ะ ก็ไปกอในสเต็ปเอง
อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ข้อดีของการมาตกปลาโซนแปดริ้วหรือนครนายกนี้ จะดีตรงที่ลมมันไม่ค่อยแรงเหมือนโซนสมุทรปราการนะครับ มันไม่ได้ติดทะเลมากครับ ถ้าเป็นโซนสมุทรปราการนี่ ลมแรงตกไม่ได้แล้วครับ แต่ถ้านะเคยไปโซนนั้นก็จะรู้ดีครับ ก็มารอลุ้นช่วงเย็นอีกทีนะครับ ว่ามัน จะกัดไหมครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ กอปลายาง ครับ กัดคันกระเด้งเลยนะครับวันนี้ ปลายางใบหลิว ครับได้ตอน สี่โมงกว่าครับโอเคครับเก็บปลาครับตัวที่ห้าครับ เรามาดูผลงานวันนี้กันครับ ได้ไป ห้าตัวนะครับ ไซส์ก็ไล่ๆกันเท่าไหร่มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ประมาณโล ครับ จบลงแล้วครับทริปเดอะเบิร์ดร้อนมากเลยครับห้าโมงแล้วนะครับหน้าดำหน้าแดงเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ปลานะครับก็จะเดือดอยู่ช่วงประมาณช่วงเช้านะครับ ถึงสิบเอ็ดโมงนะครับสิบเอ็ดโมงนี่ก็หลังสิบเอ็ดโมงไปก็ไม่เดือดแล้วครับเพราะมันร้อนด้วยนะครับแล้วปลามันหลุดกันเยอะนะครับพอมันหลุดแล้วมันก็พาฝูงหนีนะครับก็ได้จากปลายางนะครับ ปลายางซะเยอะนะครับแล้วก็มีกระดี่ลำเผ็ดตัวหนึ่งนะครับ ก็ถามว่ายากไหมวันนี้ก็ ยากนะครับยากทุกทริปแหละนะครับปลาช่อนก็ช่วงบ่ายก็ไม่ค่อยกัดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณทุกทริปเลยนะครับ ก็สนุกนะครับก็ได้ออกมาตกปลาก็ถือว่ามีความสุขแล้วชีวิตนี้นะครับ เราคงอยู่ไม่ถึงร้อยปีนะครับก็อยากทำอะไรก็รีบทำนะครับ ก็ไว้เจอกันทริปหน้านะครับขอบคุณน้าๆนะครับที่เข้ามารับชมด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูตั้งแต่ต้นจนจบหรือว่าดูแป๊บหนึ่งก็ดีใจแล้วนะครับเจอกันก็ทักทายกันได้นะครับไว้เจอกันทริปหน้านะเดี๋ยวผมขอตัวเก็บของกลับบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบายเจอกันครับ
เอ๋
นักเคครับนี่นักเคครับ
ปลาอยู่ไหน เก็บยัง
นี่ครับนักเคมีช่องฝากฝากช่องหน่อยได้ช่องอะไร
เก็บปลายัง ช่องไหน
ช่อง YouTube อ่ะ
ช่อง อะไรวะ ดับเบิลยู เอช พี เอช
อ่า ดับเบิลยู เอช พี เอช นะครับ
ดับเบิลยู เอช พี เอช นะครับ เอ่อนะเคสายขิงนะครับ
อ่า สายขิงนะครับสายฮา
แล้วปลาอยู่ไหนเนี่ย
ปลาอยู่ในกระชัง
ถ่ายรูปกัน
อ่าได้ได้ได้